สวัสดีครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องขนมครกศศิมา มื้อนี้ก็มาพ้อกันยามค่ำๆ ล่ะครับ ยามค่ำๆ บรรยากาศเย็นสบาย บรรยากาศชุ่มฉ่ำเย็นสบาย ฝนตก ตอนนี้เวลาก็ประมาณ 6 โมงกว่าๆ เวลา 6 โมงกว่า ฝนตก ก็รู้สึกสดชื่นแล้วครับพี่น้อง ก็เลยอยากให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนำว่าบรรยากาศบ้านเฮาตอนนี้ มันสดชื่นสบาย ปีนี้รู้สึกว่าฝนสิดีครับพี่น้อง ปีนี้รู้สึกว่าฝนสิดีกว่าหลายปีผ่านมา ข้าวน้ำซ้ำปลาก็อุดมสมบูรณ์ เมื่อวานนี่ผมไปเบิ่งข้าว ข้าวก็งามงาม บ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง ฟ้าวไปตัดหญ้า ไปตัดหญ้าอยู่นา เห็นข้าวงามงามพี่น้อง ปลาก็มีเด้ปีนี้ กบปลาอุดมสมบูรณ์ น้ำดี ฝนฟ้าดี ข้าวก็งาม เดี๋ยวมื้อหลังสิถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง ข้าวงามขนาดเลยปีนี้ แต่ว่าก็บ่ทันหว่านปุ๋ยดอก กำลังหาเงินอยู่ <laughs> หาเงินซื้อปุ๋ยอยู่พี่น้อง ปุ๋ยก็แพง กำลังหาเงินอยู่ สิได้จักสองสามสอบก็พอไปหว่านได้อยู่ดอก กำลังหาเงินอยู่ อุ้ย บรรยากาศสดชื่นขนาดเลยพี่น้องพุ่น ตอนค่ำๆ ตอนค่ำๆ บรรยากาศกำลังครึมๆ ฝนตกลงมา สดชื่นขนาดเลย โอ้ย เป็นที่ชื่นอกชื่นใจของชาวไร่ชาวนาเฮาล่ะครับพี่น้อง ดีใจหลายพี่น้องบ้านเฮาเห็นฝนตก สดชื่นไปตามๆ กัน ข้าวอยู่นานั่นก็บ่ทันสูงปานใดดอกครับพี่น้อง เพราะว่าปีนี้ใส่ข้าวพันธุ์เตี้ย พี่น้องบ้านใกล้เรือนเคียงเพิ่นใส่ข้าวพันธุ์เตี้ยกันหลาย เพิ่นว่ามันได้เม็ดดี ได้เม็ดหลาย ข้าวก็บ่ค่อยล้ม ต้นแข็งแรง ผมก็เลยลองเบิ่งปีนี้ ไปขอพันธุ์เขาเจ้ามาลองเบิ่ง นาก็บ่หลายดอกพี่น้อง นา 3-4 ไร่ ก็พอได้กินนั่นละ ปีนี้ก็ลองเบิ่งข้าวพันธุ์เตี้ยสิเป็นจั่งใด เดี๋ยวมื้อหลังสิไปถ่ายให้พี่น้องเบิ่งงามๆ หว่าน ตอนหว่านนั่นก็หว่านข้าวนาส้ม เกิดดีอยู่ รู้สึกว่า โอ้ เป็นที่น่าพอใจ เกิดดี งาม หญ้าก็บ่มีดอกพี่น้องปีนี้ <laughs> เว้าก็บ่เห็นภาพเนาะพี่น้อง เว้าสู่ฟัง เดี๋ยวมื้อหลังจั่งสิถ่ายให้เบิ่ง ข้าวงาม หญ้าบ่มี โอ้ ปีนี้รู้สึกว่าดีใจขนาดเลย กบปลาก็มีเด้ ไปนาเห็นปลา เห็นกบเห็นปลาอยู่ น่าสิชื่นใจไปตามๆ กันล่ะ ชาวไร่ชาวนาเฮาปีนี้ มื้อนี้นี่ฝนตก เบิ่งรูปการณ์แล้วนี่ บ่เซาง่ายเด้พี่น้องพุ่น ทางนี้ครึ้ม ทางนี้มืดครึ้มอยู่นี่ เป็นมืดๆครึมๆอยู่ทางนี้ คือสิบ่เซาง่ายดอก ก็บ่แฮงปานใดดอก แต่ว่าสิตกโดนอยู่ เดี๋ยวเบิ่งเหตุการณ์น่าสิตกโดนอยู่ ฝนตกก็งามๆพี่น้อง บ่มีลมเด้ เบิ่งต้นไม้นิ่งเลยนั่น บ่มีลมดอก ฝนตกดีอยู่ ตกงามอยู่ บ่มีลมบ่มีหยังดอก แต่มีแต่น้ำจากฟ้าล่ะไหลลงมาชโลมหัวใจชาวไร่ชาวนาเฮาให้ชุ่มฉ่ำพุ้น ก็น่าสิตก น่าสิตกจนมืดพุ้นล่ะ ผมว่า ผมเบิ่งเหตุการณ์ น่าสิตกจนมืดพุ้นล่ะ ทุ่ม 2 ทุ่มพุ้นล่ะ คือเบิ่งเหตุการณ์แล้ว มันทางหลังบ้านมันมืดกว่านี้เด้ แต่ว่าผมส่องไปบ่ได้ นี่ส่องมาทางนี้ ส่องมาทางนี้ก็มืดครึ้มดีอยู่พุ้น น่าสิตกโดนอยู่ดอก ผมว่า มื้ออื่นเช้าก็สิได้ไปเบิ่งน้ำนาอีกแล้ว มื้ออื่นเช้านี่ ไปหาตรวจสอบอีกแล้วว่ามันเป็นจั่งใด สำหรับมื้อนี้ก็ถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง ดีใจหลายพี่น้อง เห็นฝนตกดีใจเลยอยากให้พี่น้องเบิ่งนำ ฝนตกดูอยู่ปีนี้ รู้สึกว่าสิตกดู ก็ดีอยู่ครับพี่น้อง ฝนตกดูก็บ่มีเหตุการณ์อันตรายอิหยังดอก ก็บ่มีการว่าหลังคาพัง หลังคาชำรุดเสียหายอิหยังดอก ก็รู้สึกว่าดีอยู่ ที่ฝนตกถูกต้องตามฤดูกาล ชาวไร่ชาวนาเฮาก็ชื่นอกชื่นใจตามๆกัน สำหรับคลิปนี้ก็พ้อกันเท่านี้ละพี่น้อง คลิปหน้าค่อยพ้อกัน เดี๋ยวมื้อรุ่นสิพาพี่น้องไปเบิ่งข้าวอยู่นางามๆ สำหรับคลิปนี้สำบายดีสู่ผู้สู่คน นอนหลับฝันดี นอนเย็นสบายมื้อนี้ มื้อนี้บ่ฮ้อน บ่ต้องเปิดพัดลมเลยมื้อแลง <laughs> อากาศดี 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 มื้อนี้อากาศดี นอนสบาย สำหรับคลิปนี้ก็สำบายดีสู่ผู้สู่คน คลิปหน้าพ้อกัน สวัสดีครับ